สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้เนี่ยเราพามาชมระบบ m-flow นะครับ ตอนนี้เราอยู่ทางคู่ขนานมอเตอร์เวย์นะครับ มอเตอร์เวย์หมายเลข เก้า นะครับ เส้นกาญจนาภิเษกท่อนแถวแถวคันนายาวสะพานสูง m-flow ที่ทุกคนเห็นอยู่จะเป็นป้ายขวาสุดนะครับ เป็นระบบที่ใช้ เอ ไอ ในการจับทะเบียนรถ และรถที่เข้าสู่ระบบนี้ก็คือจะสามารถจะจ่ายค่าผ่านทางทางมอเตอร์เวย์ไม่ทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับ ด้วยระบบอัตโนมัติ โดยทุกคันที่จะใช้ระบบนี้ จะต้องเข้าไปแอปพลิเคชัน m-flow นะครับ แล้วก็ผูกภาพหน้ารถนะครับ แล้วก็สำเนาคู่มือทะเบียนรถ ถ้าเกิดคุณไม่มีสำเนาคู่มือทะเบียนรถนะครับรถติดติดไฟแนนซ์เนี่ยจะมีเรียกว่าเอกสารที่ถ่ายเอกสารจากไฟแนนซ์นะครับก็จะให้เรามาก็ให้ถ่ายหน้าที่เป็นชื่อผู้ครอบครองรถนะครับ เพื่อที่จะลงทะเบียนกับ m-flow ได้นะครับ แล้วก็ผูกช่องทางการชำระเงินไม่ว่าจะผูก Easy Pass M Pass หรือว่าบัตรเครดิตเลขที่บัญชีก็แล้วแต่สะดวกชำระรายครั้งหรือรายเดือนรายเดือนก็ได้นะครับ สิ่งที่เราเห็นณวันนี้ใน m-flow เนี่ย ทำให้ทุกคนสะดวกมากขึ้น ตรงที่ว่า รถทุกคันที่เข้าในมอเตอร์เวย์เนี่ย ถ้าเกิดสมมติผ่านๆมาช่วงแถว รามคำแหงนะครับ เสรีไทยหรือว่าลำลูกกาที่ตัดลำลูกกาเนี่ย เขาจะมีรถชะลอตัวค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วการที่มี m-flow มาช่วยเนี่ย รถทุกคันจะไม่ต้องเบรกเพื่อจ่ายเงิน ถึงแม้ว่า Easy Pass หรือ M Pass ที่ใช้ในมอเตอร์เวย์ณปัจจุบันเนี่ยครับ จะต้องเบรกเพื่อจ่ายเงินนะ เพราะว่าระบบเก่าเนี่ย Easy Pass M Pass จะจับได้แค่ความเร็วไม่เกินประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วระยะห่างแต่แต่ละคันก็ต้อง ห่างประมาณสัก สี่ถึงห้า เมตรได้แหละ ในการที่จะเข้าช่องแต่ละครั้งนะทำให้ก็เกิดการชะลอตัว อันนี้ไม่ใช่ปัญหาหลัก แต่ปัญหาหลักจะคือช่องเงินสด ช่องเงินสดเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าทุกคันรถประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเข้าช่องเงินสดเพราะว่าสะดวกกว่า ทุกคนไม่มีการ register ในระบบนะครับ ก็จะทำให้เกิดการชะลอตัวหนักมาก แล้วก็เกิดท้ายแถวยาว m-flow เนี่ยทุกคนจะได้ใช้นะครับในทั้งระบบทางด่วนและมอเตอร์เวย์ อันนี้ก็เลยเป็นคลิปแรกที่เราอยากจะเกริ่น แล้วก็ให้ทุกคนได้พอรู้จักเขามากขึ้น เพราะว่า ถ้าคนที่ใช้ระหว่างเมืองเนี่ยจะบอกว่ามอเตอร์เวย์เนี่ย สะดวกดี แต่ว่าเจ้าทางด่วนในเมืองเนี่ยครับเขาก็จะหยิบ m-flow ไปใช้เหมือนกัน เพราะว่าระบบนี้เป็นระบบน่าจะเป็นโปรเจกต์ของกระทรวงคมนาคมนะครับ ครับตอนนี้ก็จากเมื่อกี้อยู่คู่ขนานมอเตอร์เวย์นะครับ ก็เข้ามาใช้ทางมอเตอร์เวย์หมายเลข เก้า แล้วนะครับ ทางมอเตอร์เวย์กาญจนาภิเษกนะ ข้างหน้าคุณจะเห็นว่ามี m-flow รถห้ามห้ามรถไม่ลงทะเบียนผ่าน ก็คือแปลภาษาไทยง่ายๆก็คือรถที่ไม่ลงทะเบียนอย่าเพิ่งเข้านะครับ ให้ให้ไปเข้าช่อง Easy Pass หรือว่าช่องเงินสดก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าจะมีสีฟ้าสามเส้นแล้วนะไอ้สามเลนแล้วนะครับ เขียนว่า m-flow เราก็จะไหลเข้าไปเลยเพราะรถผมเนี่ยได้ลงทะเบียนกับ m-flow เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบ m-flow จะใช้กล้องเนาะในการจับ ทะเบียนรถนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพหน้ารถ แล้วข้อมูลตรงนี้ก็โชว์ในแอปพลิเคชันนะครับ หน้าตากล้องคุณจะเห็นว่าอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงเสานี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นระบบในการจับ แล้วก็จะมีระบบการสะท้อนเรดาร์อะไรต่างๆ ที่เขาจะติดเป็น เอ ไอ นะครับ อันนี้ m-flow เราผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในแอปเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ก็จะมีหน้าจาหน้าตา billing เนาะ ส่วนด้านซ้ายถ้าเกิดใครที่ยังไม่ลงทะเบียนเนี่ย ใครใช้มอเตอร์เวย์หมายเลข เก้า นะครับ ตอนนี้นะ ขอให้เข้าช่องปกตินะครับ เพราะถ้าเกิดคุณเข้า m-flow แล้วคุณไม่จ่ายเงินเนี่ย เดี๋ยวจะมีปัญหาทีหลัง ซึ่งวิธีการแก้ในตอนนี้นะครับ ก็คือถ้าคุณได้ เข้า m-flow แล้วคุณไม่ลงทะเบียนเนี่ย คุณก็ติดต่อกรมทางหลวงนะ แล้วก็ไปชำระเงินที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ สามารถจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสได้ มีค่าบริการ สิบ บาท ปกติเลย สิบถึงสิบห้า บาทจำไม่ได้ละ ไม่เคยจ่ายนานมาก ส่วนถ้าใครลงแล้วก็ลองมาใช้งานได้ ตอนนี้เนี่ย น่าจะเลยช่วงที่ใช้ฟรีมาแล้วนะครับ จะมีส่วนลด ผมจำไม่ได้ว่าส่วนลดเท่าไหร่ แต่เห็นแวบๆว่ามีส่วนลดที่ประกาศในเว็บของกรมทางหลวงอยู่นะครับ ในในแอปพลิเคชันก็มีขึ้นอยู่เหมือนกันเนาะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาใช้ระบบ m-flow มากๆขึ้นนะครับ เพราะว่าเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ละกัน เพื่อให้การใช้งานทางด่วนและมอเตอร์เวย์นะ ย้ำว่าทางด่วนเพราะทางด่วนเนี่ยการทางพิเศษเราเขาจะเอาเข้ามาใช้ใน ระบบของเขาเนี่ย ให้มากขึ้นละ เพราะว่า Easy Pass ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าปัญหา Easy Pass ที่ทุกคนทราบกันเลยคือ เมื่อเข้าไปแล้วรถไม่มีเงินในตัวแท็ก Easy Pass ทำให้ เกิดสภาวะที่เรียกว่าต้องถอยหลัง ซึ่งอันตรายมากสำหรับ Easy Pass นะครับ หรือว่า M Pass นะ ก็จะเป็นระบบเดียวกันคือระบบเติมเงินเข้าแท็กเนาะ แต่อันนี้ไม่ต้องครับ ก็คือวิ่งก่อนจ่ายทีหลังนั่นเอง แต่มีระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งใครจ่ายทีหลังก็จ่ายช้าเกินก็โดนค่าปรับตามที่กรมทางหลวงเขาได้แจ้งไว้แล้วนะครับ
ครับสำหรับท่านที่ได้รับชมไปแล้วนะครับว่า m-flow ใช้งานยังไงสะดวกยังไงนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันแล้วเนาะรถเราไม่ต้องมาหยุดรถเพื่อจ่ายเงิน หรือเพื่อแตะบัตรแบบที่ต่างประเทศทำหรือว่าจะเป็นการใส่แท็ก Easy Pass ต้องมาติดตั้งบนฟิล์มรถทำให้กระจกมันเหนียวก็ตัดปัญหาพวกนี้ทิ้งไปได้เลย แต่ว่าก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับณวันที่เราได้ทดลองคือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เจอปัญหาอยู่นิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะแล้ว อย่างแรกเลยคือผมได้ลงทะเบียนในแอป m-flow ไปแล้วนะแล้วก็ระหว่างทางนั้นเนี่ยผมก็ไปร้านกาแฟ ผมเลยเปิดในแอปพลิเคชัน แล้วพบว่าค่าผ่านทางตอนแรกเนี่ยขึ้นมาเป็นศูนย์แล้วก็โชว์เป็น ยี่สิบสี่ บาท ผมก็เลยงงว่า ยี่สิบสี่ บาทคืออะไรทำไมขึ้นมา สักพักหนึ่งผมก็ปิดแอปแล้วก็เปิดใหม่ก็กลายเป็นศูนย์คราวนี้ผมเลยคิดว่าระบบน่าจะยังไม่เข้ามั้ง แต่ว่ามันมีรายการการผ่านทางไปแล้ว ก็เลยงงๆนิดนึง ผมก็เลยรอจนถึงเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็เที่ยงคืนกว่าเที่ยงคืน สิบห้า นาทีประมาณนั้น ก็ยังไม่มีอะไรเข้ามา ผมเลยโทร call center call center แจ้งว่าระบบมีปัญหาในการอัปเดตข้อมูล แล้วผมระหว่างทางระหว่างวันเนี่ยผมก็ได้มีการเปลี่ยนนิดนึงว่าบัตรเครดิตที่ผมเคยผูกจากการชำระเป็นรายรอบบิลเนี่ยขอเปลี่ยนเป็นรายครั้ง รายรอบบิลคืออะไร เขาจะตัดว่า หนึ่ง เดือนเนี่ยมี สอง รอบบิลคือ หนึ่งถึงสิบห้า แล้วก็ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ซึ่งจะแบ่งเป็น สอง รอบ คราวนี้ทำไมผมถึงเปลี่ยนเป็น รายครั้งก็เหตุผลที่ว่าถ้าเราใช้ทุกครั้งเนี่ยเราจะเห็นรายการต่อครั้งเลยในบิลบัตรเครดิตนะครับซึ่งจะตรวจสอบง่ายกว่าแต่ถ้าเกิดสมมติคุณเป็นรายรอบบิลเนี่ยคุณต้องมานั่งดูเองว่าผ่านกี่ครั้งอะไรยังไงซึ่งมันปวดหัวนะบางทีอาจจะไม่ใช่ของเราก็ได้อาจจะเจอว่าทะเบียนปลอมเข้ามาวิ่งก็เป็นไปได้ก็กลัวเหมือนกันก็เลยอยากเปลี่ยนเป็นรายครั้งแทนนะครับพอเปลี่ยนแบบนี้เนี่ยด้วยความที่สามสิบเอ็ดต่อวันที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นช่วงระหว่างเดือนทำให้บิลนั้นอ่ะบิลที่ผมวิ่งผ่านเนี่ยตามบนหน้าจอเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับจากสามสิบบาทลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นโปรโมชั่นถึงวันที่สิบมีนาเหลือยี่สิบสี่บาททำให้บิลนี้ตกไปผมก็เลยต้องมีการโอนจ่ายเงินเองหรือว่าจ่ายบัตรเครดิตแบบที่กด manual เองอันนี้ผมก็ร้องเรียนไปว่าถ้าอย่างนั้นผมให้ผมผูก auto ทำไมในเมื่อถ้า auto แล้วเนี่ยควรจะ auto ทั้งหมดหรือว่าถ้ามันตกรอบนิดนึงอ่ะก็ไปลงบิลถัดไปได้ไหมไม่งั้นผมก็ต้องโดนค่าปรับอีกใช่ไหมครับต่อมาต้องบอกว่าเป็นปัญหาคนที่มีรถหลายคันแล้วรถบางคันไม่ได้ใช้หรือว่าคุณเป็นคนที่เปลี่ยนทะเบียนรถนะครับมีทะเบียนประมูลอะไรพวกนี้ที่เปลี่ยนทะเบียนรถละกันแล้วทะเบียนรถเนี่ยคุณเนี่ยถ้าจะเอามาวิ่งเนี่ยคุณต้องลงทะเบียนให้ตรงกับทะเบียนจริงซึ่งอันนี้ต้องทำอยู่แล้วใช่ไหมแต่คนที่ใส่ทะเบียนประมูลหลายๆคนเนี่ยชอบอาจจะบอกว่าผมเคยเจอแล้วกันไม่ได้เปลี่ยนทะเบียนในเล่มขนส่งซึ่งเขาจับทะเบียนรถคราวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่ได้เป็นทะเบียนที่ลงในระบบเนี่ยมันจะจับไม่ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดคุณขายทะเบียนเดิมทิ้งไปแล้วหรือเปลี่ยนทะเบียนไปแล้วเนี่ยทะเบียนเดิมอ่ะก็ขอยกเลิกกับใน m-flow โดยการโทรไป call center ด้วยเพราะว่าเราไม่สามารถลบเองได้อันนี้ผมมองว่าก็ไม่ควรควรจะลบได้นะต้องโทรไปยกเลิกซึ่งก็ต้องรอเขาดำเนินการอีกอันนี้ผมมองไม่ work ถ้าเกิดสมมติทะเบียนเราเป็นทะเบียนประมูลแล้วเราอยากอยากจะเปลี่ยนทะเบียนให้เลขมันมงคลให้เลขมันตรงความต้องการของเราใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสองข้อหลักๆนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาต่อมาต้องบอกว่ามีอีก option หนึ่งสำหรับใครที่ไม่ลงแอปพลิเคชัน m-flow ก็คือคุณสามารถจะ add ไลน์ m-flow Thai เข้าไปใน ไลน์ มือถือคุณได้นะซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำวิธีนี้เพราะว่าทุกอย่างอยู่ใน ไลน์ รับรองว่าคุณอ่ะจะ track ไม่หมดคุณต้องเลื่อนกี่หน้าจอนึกถึงว่ามือถือเราจอยาวแล้วนะแต่ว่า ไลน์อ่ะคุณใช้กันทั้งในงานทั้งเรื่องส่วนตัวมันเยอะมากละไปในแอปอ่ะเห็นข้อมูลชัดกว่าก็แนะนำตรงนั้นแต่ถ้าเกิดสมมติคนไม่อยากจะทำแอปพลิเคชันก็ไปผูกใน ไลน์ แล้วก็จ่ายใน ไลน์ ก็ได้เอาแล้วแต่ความสะดวกทุกคนเลยนะครับคิดว่าปัญหาที่ผมเจอเนี่ยก็น่าจะเป็นคร่าวๆแค่นี้อาจจะเกิดความหงุดหงิดอาจจะเกิดความหงุดหงิดใจเล็กๆน้อยๆบ้างแต่ว่าก็อยากให้มันพัฒนาไปได้ดีขึ้นอันนี้ผมก็ได้มีการแจ้งกับทาง call center เรียบร้อยแล้วอยากให้พัฒนาให้ดีขึ้นเนาะแล้วก็เผื่อเข้ามาทางด่วนเนี่ยจะได้ใช้งานสบายใจกันมากขึ้นขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ